โอ้เป็นบาร์เสื้อครับ
นะ
ซื้อซอง
วันนี้
เว้ยอันส่วนนั้น
ซีซีตีกีซ่าแนลไหมครับ
มี เมนูกบ
มันสิมี
เออ
ว่าจะมีผู้ติดตามบ่เนาะ
เดี๋ยวรอเบิ่งครับสองคนอยู่ดัง มีผู้ใดมาอีกบ่ที่นี่มันรอทางใดอีก
เออไม่มาคุณ
อ่ะมันมี
วานลงเห็นน้องอีกครับ
สุดเอาทัฟฟี่ใบตองนู่น
เมนูกบครับมื้อนี้
แต่ว่าไอ้เบาไอ้เบาจอดนะครับ เพื่อนมีไอ้เทียเทียของมันเนี่ยเบาจอด
มีกบมื้อนี้ มาเล่นทงไฮ่ทงนาจักหน่อยครับมื้อนี้บ่ได้บรรยากาศแบบนี้โดนแล้วเดี๋ยวมาเฮ็ดผัดกะเพรากบครับ
ว่าไปนั่งหลอกกูอยากพาลงไปหน้าเขาว่างาม
อืม
อยากอายข้าเจ้า
ไอ้ อ๋อก็มันก็ตามพื้นที่แห้งแห้งแล้งเนาะ
ให้ ให้ใกล้เคียงมันมีแต่หยานะเขาหมาย
เอิงมาเบิ่งสั่งสั่งพี่เฮ็ดสายไฟย้อนไว้ให้ตำขาดเรียนครับ
มันแห้งแล้งดิ
จ้างเขาว่าโอ้ยคุณยา
โอ้มันมันก็แห้งแล้งตามพื้นที่ตามสภาพดินฟ้าอากาศธรรมดา
เฮ็ดหยังก็อ้อมกบ โอ้อ้อมหนู โอ
ขวานูครับขวานูครับ
้ กบหนู
มันแห้งแล้งเลยท่านนี่เขาแบบว่า
วันบางครับวันบาง
วันว่างบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
สามเดือนเที่ยนึงครับสามเดือนเที่ยนึงครับ
อันสายเน็ตน่ะเอาไว้สูงๆเลยเด้อ
สายเน็ตหันมันนี่ก็
ตอนนี้ยังอะไรเนี่ย
ตัดเลยครับ
ได้เลยเด้อ
ยัง
เอาไปอยู่ไอ้
มันขาดดู
ไอ้ที่ว่ะ
ไอ้สีกันกัน
เออไปอยู่แต่ทหารเขาเอิ้นเพิ่นจอนเนาะ
เดี๋ยวอยู่ใส่หม้องครัวกบ
ฮะ
ครัวกบ
พวกกบเดี๋ยวไอ้มันพวกกันเลย
ไม้ฉีดได้เองมัน มันธรรมดาดิ
ตั้งแต่เดี๋ยวมัน
เฮ้ยจอนไอ้จอนไอ้จอนมันบอกนั่นสิ
ซุ้มจ้าเออซุ้มจ้า
เสียงแบบหน่อยไหม
นี่ครับบรรยากาศ
การที่อยู่ในซุ้มมัน
ซุ่มลูกน้องเอิ้น
ออกมาเล่น
ทหารเนี่ยประกาศเกิด
จับตูดนะ
เถียงนาน้อยมื้อนี้
เขาหลาจอน
เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับ
กำลังนอนอยู่นู่นโทรหา
บ่ได้มาเล่นน้ำลายมันโดนแล้วครับ มีผักโอ้ผักขมพร้อมด้วยนี่
บักผมกับบักสมนั่น
ใส่ใส่เสียไม่ใหญ่เยอะ
เอ้ยมันสมขมเหมือนเดียวกันนี่แหละ
เฮ้ยใส่ด้วย
ใส่เบิดเลยนี่
จน จนว่านี่คือไม่ใช่เสียกันฝนตะนะเสีย
เฮ้ยมัน
มันหอนไป
นี่
ผมว่าตกดิ
ก็ได้หนูก็ไปยังไงก็ว่าได้ไปหาขวดเอา
นี่ถามว่า โอ้หนูนี่ใส่ใส่บ่วงแล้วครับนี่ครับ
นี่ขนนั่นหนอน
ใส่บ่วง
นี่คนครับนี่ครับ
มันออกไป
เออมันไหน
ว่า
โอ้ยมันเป็นคนตะปีไก่นี่บ่
ให้ครับเดี๋ยวกัน
บอกว่าครับปีนี้ครับโอ้ปีการที่อยู่โดนมานี่เนาะ
การว่าเขาเลยที่ไทยแล้วก็เข้าเลย
เออ
บ่แล้วหัวไว้บัดยามคนสิมามาใหญ่
ใส่บ่วงอยู่หน้าครับคุณครับปลายฟ้าคุณ
ครูซึ่ง คน
ไปเผา
จะได้ของดีมากกว่า
เส้งได้ไปเผา
ใส่
ไว้จริง
โอ้อยู่หน้าหนูหลายเลี้ยงไว้เนาะ
อืม
หอดไฟเผาเลย
อืม ใส่นี่ต้องใส่ปลายเผาอ่อนวะ
บ่ล่ะใส่ความนูนนะ
ฉันได้ รู้สึกว่าไปเรื่องจริงแล้วก็บอกฉันก็ให้ให้
อันนี้สูตรได้นี่สูตรได้นี่
สูตรสแนปดากอน
เมียบ้านน้อง
สแนปดากอน
บางเทศแสดงดาก่อน
บ่าวสามบีบี
สามบีบี
เออ
แล้วคนว่าอยู่อันสายนี้ได้เฮ็ดดอนหลายต่ำขาดนี่
เห็นผู้สาวอะไรซุ่มนี่เป็นบ้าไปเลยผู้สาวมาผู้หนึ่งนี่
แม่นบ่
เออแปลงร่างเบิดเลย
แล้วไอ้สัมภาษณ์เนี่ยไปติดเน็ตให้เฮียนผู้สาวนี่มันความรู้สึกเป็นไง
อ่าในการติดเนียนนี่ผมบ่ได้ติดนะครับ
พอไปซ้อม
ผมผมสอบอย่างเดียวครับ
ที่แรกมันก็ที่จริงมันก็บ่ได้เสียอย่างไรที่จะว่าอยากอยู่โดนดิ
อ่า
อันว่าเพื่อนเนี่ยเขาไปได้ของนอนเขาเห็นเด้อเพิ่นว่า
กว่ามันสิได้สอบเนี่ยมันดึงบ่ดีซุมนี่
อย่าว่า
เล็กน้อย
เขาเขาเขาดึงเขาไปในห้องนอนเขาเห็นเบิดเด้เพิ่นว่าเพิ่นว่า
เดี๋ยว อย่าว่าสามบี เขาเขาสิเทศว่าไข่สีสมบาง
หูจักเบิดเล่นมาว่าอั่น
อ่ะ
สาวใดห้องหกบ่หก
อยู่เว้ยเฮ็ดในห้องนอนเขาไปไปเฮ็ดได้
ห้อย
เว้ย
ทางเขียน
อันเว้าพอดีเนาะเว้าได้อยู่บ่
ได้
บ่แม่นว่าสุสันในก็มีเขาไป
เราเติร์ดที่ได้ของเราหมดอยู่นี่
อ๋อผู้สาวลางคนเขาติดยังไงดิ
เอามันจังแรงเนาะ
ของนอนเขาไหม
ได้เข้าไปเบิดดิ
เน็ตมันจะแห้งกันบ่
เออเขาเขาให้ไปเฮ็ดได้ของเขาได้ห้องเขาไป
เสีย
เดินสายถึง
ทางเขาสมเด็จบ่อันโลกสีเขา หลังแง่น่ะ ย่างเข้าไปวันนี้มึนหัวแตกปืนปากเกะ
ไม่
แม่บ้านก็ถูอยู่ <laughs> ย่างไปย่างเฝ้าจะเป็นมึนเนาะ
มื่นยังมื่นยัง
หมอเพื่อนเขาโอ้เฮียนคนละ
บ่ว่ามื่นส่งใน
ว่าละ
บรรยากาศดีครับมื้อนี้ใกล้แล้วบ่ใกล้แล้วบ่
เดี๋ยวนี่ใกล้ใกล้เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว
เอาใหม่ๆเล่นมา
มันจะสิไหมแบบ โอ้ อธิบายว่าถึงมันเก่งคนคนเบามันเก่งเนาะ
แบบใด อืม
ว่าฮอฮอรอบแล้วฮอรอบฮอรอบ
เอาเดี๋ยวกูกิน
เจ้าหรอบ่
น้องเขากินหายกินน้อง
มันสิไหมขึ้นมาเป็นแบบ
ตาเยี่ยมลงเยี่ยมลง
อ่ะเดี๋ยวเรา
โอ้ยนอนอยู่
เบิ่งเมนูกบเฮาครับมื้อนี้ได้กบมาเฮ็ดมื้อนี้
สาวแม่นทุกมื้อบ่ได้เจอโดน
แต่ตัวฮอตฮอต บ่แต่ว่าเข้าเรื่องผิดอะไร
<laughs> อ่าครับ มาเบิ่งเสียบเป็นคั่วกบให้ซื้อหยังก้อยแนะนำตัว
ไอ้
นายจวนนายจวน
จอนครับจอน
ได้ผมต่อกระทะคนนะ
ซุปเพิ่นรู้จัก
ต้องไปแต่พ่อ
ไอ้เพิ่นซื้อไอ้
รู้จักซื้อดีดอกรู้จักซื้อดีแล้ว
ซื้อหยังก้อย
ไอ้จอนครับไอ้จอน
ไอ้จอน
เออ
ครับจอน
นามสกุล
เพิ่นรู้จักซื้อดี
จอน
แล้วซอส
ดอกไอ้
จอนจ้า
จอนนะป่าม่วง
จอนณปลาม่วง
สวนไอ้ซิ่ง
ซอสหอยอย่างนี้บ่
ทีมงานเพิ่นรู้จักดีดอก
ครับ
เพิ่นสิบอกเอง
ก็ไปแต่พ่อครับ
เขาใส่ยังแน่น่ะ
นี่เดี๋ยวมา
เขา
ยายเป็นคั่วให้ครับเดี๋ยวผัดกะเพราครับมื้อนี้
ทำให้กบบอก
เอาเผ็ดเผ็ดแสบดากเลยหน่อยเนาะ
อย่าอย่าหาเรื่องกับกับเขากับกระเทียมกับพริก
ครับ เดี๋ยว
มีใบกะเพราบ่หลาย
ทำ มีมี
ปลูกไว้อยู่มาครับ
พวก
ปลูกไว้ตะไคร้ก็หลายครับ
ครับ
อยู่ทุ่งนาของว่าผม
เครื่องแกงไอ้
เอาไว้แล้วสับให้
อยู่บ้านทุ่งเฮา
เรียกว่าเขาใส่
มีทุกอย่างนั่นละ
ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย ขนอนเขา
ไปใส่เบ็ด
ประ ประเภทใส่
มันเบิดยามใส่เบ็ดและไว้กบ
บ่เขาต้องใส่กันเขาเฮ็ดแบบบ้าน
ใส่ได้เดี๋ยวนี้
ใช้น้ำตาล
เพราะว่าเขาเฮานั่นเกี่ยวอยู่
ๆบัวคือว่า
แต่มันหวานอยู่
โอ้
ช่วงช่วงเบ็ด
ยังมันยังมีอยู่บ่ครับ
ช่วงนี้เบ็ดกบนี่กำลัง
ถ้าข่อย
ผัดผัดเผ็ดหลีมันตรงนี้
ดีแล้วเดี๋ยวนี้
ข่อยเบิ่งคลิปเจ้าคือว่าเจ้า
จังหน่อยว่ายามหาหนู
ถ้าน้ำมันขอนนี่เฮาใส่นี่มันนะ
มันบาดมัน
ครับ
ใส่เบ็ดกบ
มันบาดคือมันบาดเขาตักไว้เนาะ
ช่วงหน้านี้
เออคือเขาบ่ได้ไปคือว่าให้เขาเฮ็ดแบบว่า
คือมัน
ทุกนี่
สิเบิดอาหารเด้
เฮ็ดคือคือว่า
มันสิไปขอนอยู่วังเดียว
มันเห็นถ้าเฮาใส่เบ็ดมันกับเงียสดเนาะเฮาคนใส่เดือน
เขาบอกแบบภาษาเขาเลย
แม่นบ่ล่ะ
ภาษามันบาดแต่ว่า
ครับ
มาที่บางอย่างเขากินเราเมาสิสู้กันเด้เออเฮ็ดได้พอเลย
มันเห็นอาหารดินใส่เดือนตัวสน
เนี่ย
สัตว์ใส่อยู่แต่กบ
หาวใส่ดงๆเนาะ
เอ่อกบช่วงนี้มัน อาหารอย่างอึดเด้
สายสายเลี้ยวเนาะเลี้ยวเด้
เวลา
ใส่ตุ่มใส่
เลี้ยว
เขาเหมือนว่าอะไร
เบ็ดจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
จับหอย
น้ำขอน
แอะ
หน้าเฮา
เออสุรัตน์คือมันแก เมื่อความไปคนนั้นบ่ได้เป็นคนออกไปกินเอา แต่แย่เขาเลยงูเห่าตัวนู้น บีใส่แล้วให้มูกิน มีข่อยก็ใส่แย่อยู่สองคน มันเหมือนไปก้นนั่นก้นดวงอยู่กัน สวนเขา
กินงาน
มันเคียงในมันกินบ่ได้จักหม่องไว้
ได้ได้
คือว่าข่อยกินออกมาไม่ได้
แต่ส่วนมากเขาบ่ค่อยเอา
ส่วนมาก
เพิ่มกับเก่าเลย
เขาเจ้าก็บ่ค่อยกินแต่ว่าผู้เฮามักเฮาก็เอาแต่ตับ
ครับ
กินแต่ผัดมัน
เขาเขาบอกได้นี่
เอาแต่ตับมันนี่ล่ะ
เขาบอกทุกคนเขาบอกว่าขันมึงกินแล้ว หาที่กูบอกเลย
ส่วนมากเขาเจ้าว่า
มึงได้
ผู้เฒ่าเว้าเนาะอันนี้ก็บ่จัก
ไอ้มึงไม่ส่ง
ว่ากินตับตับกบหน้าเข้าฝ้าจั่งซี้นะ
มึงขับรถเมียมาแล้วก็ นักตัวของมันนี่เกินนะ แต่สำหรับข่อย
ครับ
แต่สมัยแต่เก่าผู้เฒ่าเว้าสู่ฟัง
มันมันมันห่อน ห่อน
ดอก
แหละคือยังคือเขาถือผิดเลย
แต่ว่าเขาเจ้าบัด ครัวกบคางคนก็เอาคางคนบ่เอาจั่งซี้ล่ะ
แล้ว ไม่บอกว่า หาที่ดอก
เขาเจ้าว่ากินตับกบ
แต่เขาค่อยแข็งของ
หน้าเข้าฝ้าว่าซั้นผู้เฒ่าเว้าสู่ฟังเขาเจ้าครัวกบถึงว่า
อืม
แต่มันเห็ดฮอน
บ่บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าเอากะด้อเดะ
มาก
ครับ
แต่ที่ผิด
แต่ว่า
อ้า กินได้เบิดละบ่
อันนี้เป็นยังไงยัง
ซุมเรากิน
เกี่ยวดอก
เห็นแต่แขนเนาะก็บอกไส้เขาก็บอกลง
มีแต่มันแซ่บ
หมอ
ทรงกันโอ้ยอันนี้อารมณ์เลย
แต่แต่ที่เขาบ่เขาว่า แต่พอแต่มันแซ่บ
หนูมันยามมันลงป่าไว้เนาะให้มันกิน
เออเดี๋ยวไปหา ไอ้บ่าว
อืม
เบิดโพนมันเนาะ
คนกับใครเนี้ยเพิ่นเปิดลำโพงคุยคุยกับเมียพอได้ยินเสียงอยู่
กินซุยาม ประเภทหนูเลย
คุยอยู่หาแนวเลย
มันก็สักอย่างแล้วล่ะโอ
เน็ต้มันอยู่โทรศัพท์
ย หาหาหาเดี๋ยวมัน
ครับเดี๋ยวรอ
มันคือเขาอยากคุยแบบคือ
บีบีมันเข้า
ติดตามเบิ่ง
มันไม่อย่างหรอกแต่ว่า
เดี๋ยวเออเดี๋ยวพอดี
มันเมาหัวที่ ผมคุยกันแบบ
นี่ครับ
มันจั่งได้
ผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดครับ
แม่น เราสับส่ำตอนส่ำนี้พอดีนะคิดว่า
แต่ก่อนมันไม่ได้แต่ผู้หล
แต่เขาก็
เฮ็ดบ่เป็น
กินประจำก็ส่ำนี้ล่ะ
แม่นเป็น
เดี๋ยว
มันหลาย
รอเบิ่งตอนแล้วครับ
แม่มันโดนแล้วมันหลาย
สร้างรอด
นะ
ครับ
มาผัดกันเลยครับ โอ้โหเขาจะทอดกบกรอบๆกันครับ
บ้านที่มากไม้
เอาอีกรสชาติเล็กมาแล้ว อันนี้ทำให้มือเดียว
อ่าครับ
เห็นหน้าอยู่วะ
บ่
เฮ็ดมันไม่เหมือนเฮ็ดนะ
นี่ครับเขา
จะมา
ตอนนี้กำลังกรอบได้ที่ครับมาทอดกรอบๆเขายังไปผัดแล้วเขาก็มี
เขาล้างมือด้วยกัน โอ้ยง่ายมันมันได้เราใส่
กุ้งสดใส่พร้อมครับเดี๋ยวรอเบิ่งครับจะออกมาเป็น หน้าตาเมนูแบบใดครับ
มันหกไปมัน
มันเขา
กินยังยังนะลงกันเลยตักออกกัน
สูตรเขาก่อนโอ้ทั้งสูงทั้งสูงนะฮะ
เดี๋ยวเราก่อนนะทำทำเป็ดทำเป็ดเขาจะนี่คือเขาหรอกทำเป็ดเลย
นี่เราพักไว้มันกรอบครับ
ทำแหละ
แซ่บว่ะ
เนี่ยอยาก
สุดยอด
ย่างหมู
ติดจังหน่อย
บางไอ้เอิญกำลัง
โอเคครับเดี๋ยว
เป็ดกบ
ต่อไปเออกำลังถอดแบบพกก็ได้
โอ้หอดกรอบมาก
นี่ครับ
ไปกลับสลับเลย
อย่าลืมเลยได้
ใบกะเพรา
ยี่สิบไข่นะครับ
ในกระทะในกระทะ
เออ
เอาไกลๆนั่นจะเป็น
กาสลับเงาๆนะ
ได้ได้ได้
เอาละเฮ็ดสูตรพิเศษนะครับคุณ
เอาได้ได้
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
ตัวออกจากเตา
เดี๋ยวมันแตกขึ้นไปประกวดดีไหม
อีกอีกว่าโดนแล้วว่าติดตามทีจีทีจี Channel
อ่าครับเดี๋ยวทอดใบกะเพรากรอบๆเอาไปตะลุยหนา
บักซองเศร้าวะ
ประธาน
อันนี้ไว้ตะไว้ตะลุยหนาครับกะเพรากรอบแล้วก็ใส่กะเพราสดน้ำ
ประธานในวง ว่าไหน
เอาสี่วะ
หยุดเลย
ประธานในวงเนี่ยนะช่วงมันปุ้น
นี่ครับ
เดี๋ยวเขาทายก่อน
อันนี้มันไทยหรือเปล่าอันนี้
ตอนนี้กะเพรากรอบ
ห้องจะทำนะ ไปเรื่อยทำกัน
อันนี้เขาทอดกะเพรากรอบครับเดี๋ยวซีมให้เบิ่ง
ก่อนว่าเราปุ้น
คนที่เด็ด
ได้ยินบ่
คนที่จังสีเมืองหนอน
กรอบก็ดีมันจะห้อยหนา
ตอนสตาร์ทของท่านเพิ่น
อันนี้เราเขาเรียกว่าปัดกัน
ปุ้นปุ้นนี่คือว่า
หลังว่าเขาว่า
ก็เสียว
ขึ้นอัน
โดนมา
ขึ้นทำการผัดเลยครับ
แจกคันเดียวไม่เอาน้ำน้องไปให้บอกว่าใส่สตาร์ทที่แรกเด้มันติดเลยเด็ก
คือ
พวกมากัน
ปูนปูนปูนไปทั้งหล่นโตโต๊ะตื้อตื้อ
ครับ เตาคลาสสิกหน่อย
ตื้อ
ตลอดที่
ที่เรียกลูกมาจากห้องน้ำไปแปรงฟัน
ชื่อบ่
ฉี่เรียบร้อยออกมาหามอไซค์ยันก็จะติดติดแล้วลิงลิงปูนปูนปูน
เดี๋ยว
อ่ะโอ
สูบ
ผมปรับ
เคครับ
ย่างที่
ผมปรับน้องไม่ไหวเดี๋ยว
สู่โต๊ะก็ตะลืดตะลืดตะลืดวะ
ว่าตอนนี้มันมีมันมีสามหนองไหมมันยังไม่ทันลงตัวอยู่
ไปอีกหน่อยครับ
ได้เสียไทยบอก
ต้องปรับหนองไว้เฮ็ดเถียงหน้าเสริม
พริกกับกระเทียมครับอันนี้เดี๋ยวผัดเลย ผัดก่อนครับ
เฮ็ดเถียงหน้าริม
ตอนมันบนดังเลย
ลิมตาลิมตา เสียงานลิมตา
แสบหูแสบตาหน่อยครับผม
เป็นแบบ อยู่แบบ
อยู่เลย
ธรรมดาไหม
ไปเด็กพ่อแล้ว
โอ้ยมันก็ได้มีมีเบิดได้ต้น
ธรรมดา
ม่วงต้นกล้วยต้นหยังมีเบิด
ไอ้บาง
ชาอย่างมีเบิดเด้
จังสีบ่มักอันนี้
ผัด
ชา
ผัดออกให้มัน
ธรรมชาติได้อยู่หั่น
ที่อยากใช้ที่ได้เป็นที่ใส่
เหลืองๆครับ กระเทียมเหลืองแล้วพริกมันก็สี
ว่าคือ ทางเกิด
มัน
ความใหม่การทอดไปน้ำก็สี
มันธรรมชาติตรงนี้
หอม
ว่ามีคนดูแล
เอาก็เตรียมเครื่องปรุงไว้ครับมันจะจับยังไง
แกเป็น
ซอสหอย
เต้าเลยไปถึง ลงทุน
อันนี้
สร้างเยอะ
เอาไหมพริก
ซอสปรุงรส
พริกไทยสดเอาไหม
เอา
เออไว้หันเอาเลยกูต้อง
มันมีน้องสาวลงหน้าหอด้วย
ไปไปเลย
บอกที่ไอ้ลงทุน
อันนี้ซีอิ๊วขาว
ก่อนก่อนเกิดเป็นที่
ที่อยู่ดำตัวข้าวงาตัวโค
นั่น
เขียนว่าขาวนี่มึงเห็นมัน
โอ้ยมาเลยทำคนดูแลว่าที่
นะ
มึงเอาไหมอ่ะสมุนไพรอ่ะ
เรียน
พริกเริ่มได้ที่แล้วครับ
ไม่ว่า
กุ้งเอาไหมกุ้งอ่ะ
ที่หน้า ห้องผมมีคนได้เลยโฆษณาขายเขา
กรุบลงเลยครับ
เดี๋ยวว่าแล้วมึงจะ
โอ้ย
เดี๋ยวว่าผมสั่งช่องเดี๋ยวฝากช่อง
หัวว่า
ซีซี
ใหญ่
ที พี Channel
แค่นี้เลย
จวดจวดอย่างเดียว
นี่ครับกุ้งสดครับ ตากบใหม่ก่อนแล้ว
แล้วบอกว่า มันเรียกความเป็น
แหมมาปรุงรสกันเลยครับ
บอกห้องห้องแล้วคนเลย ที่บ้าน นี่
ซีอิ๊ว
นี่ของมันก็แบบ
มันมีมันมีสาม
อยู่ครับ
ซอส
มันมีมันยังคงอยู่
สอดหอยลงไปจากหน่อยๆครับเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวเค็ม
แล้วผมถือว่า เพื่อผมเป็น
มีน้ำตาลด้วยเนี่ย
ตัวน้องตาล
เฮ้ยนี่อยู่ครับหลอดตาย
มันมันเลยแบบ มันมันมีมีเหมือนเหมือนเขาว่า
ตาม
เท่ๆตั้งน้ำมันจะเกี่ยวนะ
มันไม่อย่างนั้นอย่างนั้นเลย
น้ำสักแก้วโอ้ย
ใช้สีก้อนแล้วเราก็เขาอยากที่จะ
เอ้ย ใหม่นะครับ นี่
อันตัวนั่นเขาแค่ว่า
หอม
มันเป็นขยะตัวนี้
อบกรอบ
ประกาศได้นั่งอยู่กันไม่อยากเสียขยะนะเพราะว่า
เก็บลงก่อน
แต่ว่าตรงจะ
แซ่บวะ
เป็นผู้เทียบ
อะไรนะ
มาสร้างเงิน
เอาสั่งไปก่อน
นะครับ
สร้างไปก่อน
ไอ้เท่ไอ้รหัสโทรศัพท์ไอ้
อืม
เราก็เอา
โอเคครับ
ว่าไง
น้ำปลาจากหน่อย
โอ้เดี๋ยวมาขึ้น
ยังมาสอดเย็นบดเค็ม
เดี๋ยวขึ้นบ่
โอเค
สิบอกมันค่าเลยไปติ
แทนอันนั้น
แซ่บง่าเว้ย
มาไหมเบิดเลยดิ
มามาใส่เลยใส่หมดเลย
เอามา
เดี๋ยว อัน
หมูห้องไปใส่
ดูไฟให้แรงดีเนาะ
นี่ครับ พริกไทยโอ้ใส่ลงไปเลยครับพริกไทยสด มันที่ได้กินสุคำ
มันกันดูของอยู่
มักจะเรารุ่น
เราต้อง
เริ่มครับเริ่มพริกไทย
ดำหมดอ่ะ
นั่น
เขาเดียวละหลวงพ่อไว้กระดาษ
โอ้ย
โอ้เราแล้วเราเดี๋ยวถึงแล้วเขา
เรื่องเรื่องบ่นี่
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำน้ำส้มบ่
แค่สนามสนาม
พริก
แค่สนามสวน เขาไปสนาม
เริ่มใส่พริกไทยได้เลยครับ ย้อนฐานเดือดจักหน่อย เอ้ยไฟมันแรงเลยวะ
แต่ว่า
ลูกพี่ไปไหนนี่
ที่ดูเรื่องนี้
จานลูกอ่ะ ไว้บอกพี่
ไว้
แต่มันจะมีกุ้งสดๆใส่ฟอง เราใส่ที่หลังครับตอนที่ปรุง
สูตรไม่ไว้
แดน คือคิดได้มื้อนี้อาจจะเข้ากันไม่เข้านะครับ ฐานห่อนจังหน่อย
น่าแน่นอนมาหมอเห็นอยู่ หมอได้หน่อย
เผ็ดกว่า
โอ้ยหมอใหญ่เนี่ยหอย
ว่าเอาท่านนี่พอเดียวมันชุบอยู่ มันชุบอยู่ เพียงว่าอันน้องเจ้ารักใครเสียเจ้า
เอาวางจากทุก
อุ้ยเสียไม่ไม่
นี่เราบ่แห้งครับ
โอ้ยมันบ่ดีจ้ะ
บ่มีเขามาฟัง
ไอ้คลิปไทยคลิปมันแบบ
พูดมาแล้ว นั่น อันนี้น่ะทับโป๊ะอันนี้ทับหมูเนาะ เขียนอย่างเงี้ยเขารู้ว่านั่น
หวยเนาะหลายเลย
เออมีอยู่มีอยู่
ไอ้คลิปน้องมันเรา
บางทีบอกไว้ได้จากกัน
ไอ้ตัวบอกอ่ะบอกไปตองกล้วยไม่ใช่บ่ห้อง
เข้าท่าน
ไฟหมดแรง
ไว้ ฟ้าตูว่าบ่คือหมูเนาะอันว่าอันพูดแต่ห้องยังดำไว้ รุดรุดรุดไล่นี่หาเสียงหาเสียงใส่เสียงไม่ยังอยู่แต่ว่า ไว้ น้ำ นี่แหละมองมองฟ้ามองไข่แล้ว
โอ้ยเหี่ยครับ
แต่น้องเราไทย เฮ้ย
เอาโลด
เฮ้ยน้องเราไทยอีกต่างหาก
กุ้งกับใบกะเพราใส่ลงไปพร้อมกันเลย
บ่อยากบ่อยากบ่โอ้ยเราไทยมากินเอาเลยบ่อยากกินบ่ไม่บ่อยาก
เจ้าว่า
โอ้ยจังหวะ
โอ้ยเดี๋ยวพ่อบ่นี่เดี๋ยวพ่อ
ว่าเขาไปล้าง
เดี๋ยวกินตลอด โอ้เวลาเดียวของพ่อเลย โอ้ยเขาเรียนป่าทหารตัวเองเขาเวลากินข้าวหาโมงมึงอย่าว่าอยากไปที่อยากไป เหลือ แล้วมือเช้าโมงนึงนี่
โอ้เมียมันก็นอนอยู่นี่แล้ว
เช้า เช้าโมงนึงอย่าว่าอยากเรื่อง
มุ่งกับสองดัง
ดูได้เลยนะ นี่ครับปรุงใส่แล้วก็ผัดจังหน่อยแล้วก็ปรุงครับแต่ว่าปรุงสุกปรุงเลย
เพื่อนแล้ว
จะเป็น กบกรอบกุ้งสดครับ เอ๊ะครับจะเอาไปรอบเบื้องตอนกินเลยครับ
น้ำมันเป็น
อาศัยถ้วย
อันนี้
เมนู
อาศัยเตาห้างห้างอ่ะว่าว่า
บ่ทันได้ซื้อครับ
ปลาไว้เนาะ
กบบนกุ้งมาท่านในปลาใบกะเพรา
บ่โอ
นะครับ
ผัด้ผัด
ย
<laughs> เมนูแปลก
ผัดเผ็ดกบปนกุ้ง
นี่ครับคนชิมครับสายปลาของแท้สายปลาของแท้ครับคนชิม
มี โอ้ยเนี่ยบอกว่าที่มาซื้อมันมันจะมาโจกเขาใส่กระป๋อมอยู่
เอาเอากันนะไอ้
แซ่บแล้วเนาะโอเค
เพราะมาถึงว่าเขาขวากโอ้ยยังมาโจกเขาใส่น้ำแน่มาสั่น
เด้มีเพื่อน เอาเอาเพื่อนจอนโอเคครับ
ว่าไหนครับ
จอนวิทย์อ่า
ปลาหูจักเบิดแต่ว่าหูจักว่ากู
ซิมซิมนะครับ
ซิมซิมเอาความจริงเลย
บ่เว้ยเดี๋ยวมึงย่าน มึงย่านเขาให้เย้เขากินก่อน
โอเค
บัดนี้เขาสิซีมึงแล้วเดี๋ยว
หาที่ที่เจ้าวะนี่ที่เจ้า
เออ
ของเจ้ามันให้มันครบส่วนได้นั่งสิแซ่บ
ปูนปูนเอาปูนปูนเอาบ่นี่พี่
ให้มันครบส่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
อย่างนี้
ซีเมนูก่อนเขาคั่ว
เฮ้ยเจ้าจะไปสะแม่นล่ะ
เออโชว์โชว์ความงามเนี่ยเออ
เขาเขาเป็นผู้คั่วผมดิเดี๋ยวเดี๋ยวซีมก่อนได้
มัดเรานี่เราเฮามานี่
สับอย่างดี
ไม่แล้วไม่แล้ว
เอาให้มันได้กุ้งมันเด้อกุ้งกบ
สับสับกบอย่างดีกับนี่ผมเป็นเป็นพ่อคั่วเนาะต้องชิมเด้
เดี๋ยว
เบาจอนเพิ่นจะซิ
มันต้องมีอันนี้หอมๆน้ำเหรอ
เขาสิ
มเนาะเนาะ
นี
บ่เสียว่าอุ้ย
ครั่บเบาจอนเบาจอน
แต่ผู้คั่วยังบ่กินยันตายไว้อีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว เพิ่มเด้อเพิ่ม
โอ้ สุดยอดต้น
นี่ครับทำบักไงเลยจัดให้เลย
เอาครับ
อันปั้นเขาอันคือยายไหมเดี๋ยวนะเอาขอกลับน้ำเนี่ย
แซ่บเลยแหละ
อันเขา
เอาเบาจอนครับซิม
เป็น
เออ
ครับผม
แฟน
เอามามาคำเขาคือยายไหมตุนกันว่าซิไม่ซื้อเนาะบัดนี้ซิมันคำเขาเก่าตัว
อ่าครับเบาจอนครับ
เอาพี่
โอ้ยไปได้ฝีฝีมือข่อย
ใส่ฝาเหลาหมดทุกพี่เอา
ผ่านมา
โอ้เสียบ
ไม่อยากกินอีหลี
เพราะเรา
พอเราจะหาคว้าออกกันเด้อ
เออ
ครับ
กินให้เขาน่ะอู้เดียวกันว่าบดแดงคำเขาอยู่เนาะ
จอนยังนี่จอนจัดบ่
เป็นไงครับเบาจอนอันรสชาติ
เสียบเขาใส่เข้าไปแล้ว
โอ้ย
เอาที่เจ้าไปเนี่ย
ที่ว่าซิมันซื้อไหมเด้
แนวอยู่อย่างเงี้ยเว้ย ไปก่อน
โอ้เฟกก่อน
อืมตัด
ยาจอน
ในนี่ในกลุ่มในเมียง
อืม
เออในเมียง
ในขอนแก่น
เออบ่มาจอดเลยบ่เด้
จอดต้นผา
คำว่าจากคำว่าจอดเนาะ
เดี๋ยวเพื่อน อ่ะนี่ครับสร้างเที่ยว่างได้กว่าก้อนกิน
เมียง
คำใหญ่
ทำยังไง
เขาไม่ยังเสียบเจ้าวะ เกี่ยวอยู่
เฮ้ยมันขาดลูกโดดตรงนี้นี่เกี่ยวออกเว้ย
ๆกุ้งน้ำกุ้งน้ำ
อุ้ยอันนี้จำน้ำอย่างนี้ครับได้โอ้ยถ่ายถ่ายว่าถ่ายว่า
ยังไง
เอาน้ำเอาน้ำร่องนี่บ่
เอากันเอากัน
กลับเลยวะ
เนี่ย
เดี๋ยว คำเดียวบานไหนครับ
ตัวเมียนี่
อืมโหนี่เบิ้ลเล่นวะเอา
เฮ้ยเป็นไง
เอามันต้องใช้คำสอง
ลูกพี่ลูกน้องมันจังสันตัวเรียวแดกเห็นว่าเขาเขาบอกตัวว่างตัว
คำสองมีบักเขือใช่พ่อม ให้ตักใส่ให้บ่บัด
ครับ
ยังไงบ่
นี
นั่นแหละ
่
มันจังจีงู
เพราะว่ามัน มัน
เดี๋ยว
ยารสชาตินะ
ไม่น้ำกันเฮ็ดสนุกกันอยู่แล้วกับน้องเขา
มันต้องมีกะเพรากรอบหอมเด้
เห็นว่าเขาว่าเว้ยสีคำแดงมันบ่ทันหัวใจรสชาติ
อืมได้เลย โอ้ยใส่แต่กระเป๋าใส่ตรงกลมเนี่ย
สุด ตัวเดียวกัน
เอากุ้งให้น้องเขาแน่น
เอ้ย
นี่กุ้งอยู่บน
กุ้งวะตัวนี้เด้กุ้ง
นี่ตัวเนียงเลยเพื่อนตัวเนียง
เออ
อื
สักแซงเลยบัด
โอ้เดี๋ยว
ม
ก็ปากลมมาเนาะ
เดี๋ยวน้ำตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไข่พี่ไข่
มันจะข้าวหน่อยเนาะ
<laughs> อย่าเข้า
เอาน้ำตามพร้อมคนแล้ว
เออ
ห่วยกินก่อนเนี่ย
ตามน้ำก่อน
ให้มันแข็งนี่ให้ได้น้ำ
เครื่องแกงถึงเนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยหมดเลย
อย่าเบิดโว้
ยันไหมยันไหมยันไหม
ใส่ไหม
โอ้มายังมายังเสียโลกเสียโลกพักผ่อน
แซงหักแซงหัก เออกุ้งกระเด็น
กำลังฝึกออมดูครับผม
กุ้งกระเด็นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลวอะไรเจ๊
นี่
โอ้ตอนนี้แม่เลิกงานแล้วเสียโลกพักผ่อน
ฟังมันครับ
มีน้ำมีน้ำกินพร้อม
ไปครับผม
กินแล้วเพียเครียดนี่เอาเว้ยอย่ากินอย่ากินน้ำก่อนนี่ต้องกินตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เออผิดทางเนี่ยเดี๋ยว
อืม
เอาเด้
บัวกินตัวนี้ก่อนจะกินน้ำ
ไอ้ไอ้
จ้าจ้าจ้า
เอา
นี่
เอาเลย
หยุด
พี่น้อง
อืม
การกิน
โอ้ฝากช่องน้องไม้ครับผม
หายหายลงไปน้ำเยอะกว่านี้
โอ้ย
แล้วคนจะซื้อเพราะอะไรว่าใช่ไหม
เออ
ขี่รถไก่ไปเนี่ย
น้องเต้
ว่าที่บอกว่า
ครับครับ
อีหยังนี่น้ำ
ขวดวิ่งละ
เอา
มาเลยเพื่อน
บนบ่
น้ำซะอีก
มาเลย
จอดรถห้องมันท่านผมมามา เว้ย
ชี้ชีพอีกครับ
เขา
สี่สิบ
เขาเห็นขี่ไปบักต้องไหม
แก้วอาจจะบ่พร้อมเพราะว่ามื้อนี้เฮา
ยาทุนเลยท่านโอ้ยเดี๋ยวขวดบ่ทันเนาะแรงเลยคุณบ่ทันเนาะ
มาแบบ เซอร์ไพรส์นะครับ
มามา
สามร้อยพันหมื่นได้หาสิบนะ
แต่ แก้วเฮาอาจจะพร้อมไปแล้วก็ขอโทษ
เสียมันต้องการว่าอยาก
เอา
นะ
ถาม
แล้วก็
กินเอาบน
เรา
คือเก่า
มือด้วย
นะ
แล้วอื่นก็
ดึงว่า โอ้ยเดี๋ยวขวดมันยันอันว่าคุณบ่
บอกกูปวดแขน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเห็นจ่าทุ่มมือเขาซ่านี่
ทันเนาะ
นี่
ว่ามันจัดพอดผู้นำบอกว่าเนาะ
โอ้ยหนาได้หนาได้
มามา
เขียวเลย
มาไปไปพักกระเดาไปซื้อบ่
นี่ครับที่
เหลี่ยมนี่เริ่มรั่วแล้วเนาะ
ครับ
โอ้เป็นหน้าออกจากเขา
โอ้สุดยอดฝีมือ